สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารีวิวแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นแป้ง compact เหมือนเดิมนะคะ ได้มาจากงานลดราคาสินค้านะคะ แต่วันนี้เป็นคิวของ Frozen 2 ค่ะ แต่งแล้วจะเหมือนเจ้าหญิงไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวนี้เขาคุมมัน 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ แต่ว่ารันคงไม่สามารถทดสอบได้ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ 6-7 ชั่วโมงพอละ แค่นี้ก็จะรู้แล้วอะค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้เดี๋ยวรันอาจจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ดูกันว่าไปเจอสภาวะข้างนอกแล้ว รอดไม่รอด รันแกะกล่องให้ดูก่อนเลยนะคะ นี่ตลับหรูหราอลังการมากนะคะ แกะไงอะแกะยากอะออกไม่ได้ ทำไงออกอะ ออกไม่ได้ค่ะทุกคน ตลับเป็นแบบนี้ มันเหมือนแบบเพชรอะตลับแบบเพชรเลยค่ะทุกคน แบบฟรุ้งฟริ้งมาก เดี๋ยวรันอ่านให้ดูนะว่าเขา เคลมว่ายังไงบ้าง รุ่นนี้เป็นรุ่น Frozen 2 นะคะของ ustar ค่ะ เป็นนวัตกรรม Soft Snow System ค่ะ มันจะกระจายแสงและเพิ่มการปกปิดริ้วรอยหมองคล้ำให้ผิวเรียบเนียนธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะ สีไม่ drop มีอนุพันธ์ของวิตามินซีแล้วก็สตรอเบอรี่สีขาว ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ค่ะ จริงไม่จริงไม่รู้ เดี๋ยวมาลองกันค่ะทุกคน มีทั้งหมด 9.5 กรัมค่ะ เดี๋ยวรันเปิดตลับให้ดูก่อนเลยนะ อุ๊ย ร่วง มีรูปแบบ snow เห็นไหมคะ เห็นปะแวบๆเป็น snow แบบนี้นะคะสวยสีที่รันใช้เป็นสี 02 Natural Beige นะคะ มีพับอยู่ด้านในอันนึงนะคะทุกคน พับก็นุ่มใช้ได้เลยทีเดียว ก่อนอื่นเลยนะคะ เขามี SPF 25 เพราะฉะนั้น รันขอใช้กันแดดของตัวเองก่อนนะ ลงเลย กันแดดตัวนี้เป็นของ Nu Skin นะคะทุกคนยังใช้อยู่นะ แล้วรันก็จะใช้เขาตลอดเลยจนกว่าเขาจะหมดแล้วรันจะเปลี่ยนนะ เรามาลงแป้งตัวนี้กันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวใช้พับของเขาแล้วกันนะคะ อุ๊ยขนตาติดกดเลย โอ๊ย <laughs> มันเป็นรอยสโนว์ค่ะทุกคน เดี๋ยวรันลองให้ดูตรงนี้นะ ว่าวันนี้สีมันไม่ขาว สีมันออกเหลืองนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เฮ้ย ผิวเนียนอ่ะ รันว่ามันเหลืองไป วานมันขาวมาก อุ้ยแป้งนุ่มค่ะทุกคน แป้งนุ่มมาก มันเหมือนจะปกปิดได้บางส่วนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรันขอลงแป้งแป๊บนึงนะคะ เฮ้ย มันปกปิดได้บางส่วนเลยค่ะ ทำให้หน้าเรียบเนียนเลยนะ เติมแป้งลงไปเพิ่มเนี่ย ถือว่าปกปิดได้เลยอะ เฮ้ย ดีงามอะ ทุกคนหน้าเรียบเนียนไหมรันว่าเขาทำให้หน้าเรียบเนียนเลยนะ แล้วก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งเลย เนื้อแป้งไม่แห้งผากจนเกินไป ใช้ได้เลยอะหน้าเรียบเนียนจริงๆอะสิดูใกล้ๆไหมรอยดำของรันตรงนี้เห็นไหมคะ ก็ยังเห็นแต่ว่า เบลอๆได้อะเฮ้ยโอเคเลยอะ ถ้าเขาดีนะ เดี๋ยวรันจะเก็บเขาเอาไว้ใช้ค่ะทุกคน หน้ามันดูสว่างกระจ่างใสเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย เนื้อแป้งเนียนละเอียดแล้วก็เกลี่ยง่ายมากค่ะ วันนี้ควรจะใส่สีฟ้าไม่มี <laughs> เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะทุกคน ไปเลย อย่าลืมนะ เขาบอกว่าคุมมัน 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 24 ชั่วโมงไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวรันขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ รันแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าแต่งหน้าแล้วเป็นยังไง หลังจากที่แต่งหน้าแล้วนะคะ หน้ายังเรียบเนียนอยู่เลยค่ะทุกคน แล้วก็เขาสามารถปกปิดรอยดำเล็กๆตรงนี้ของรันกับตรงนี้นะคะ ได้ดีทีเดียวนะคะ ไม่ได้มิดแบบ 100% แบบ full coverage เขาก็สามารถที่จะเบลอทำให้ผิวหน้ามันดูเรียบเนียนไปทั้งหน้าเลยค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะ หน้ามันดูใสขึ้นค่ะ มันใสขึ้นแบบเห็นชัดเลยว่าใสจริงๆ ช่วงเย็น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะใสแบบนี้อยู่ไหม เดี๋ยวสักประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งรันมาอัดคลิปรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปทำกับข้าวกลางวันก่อนค่ะ
รู้กันแน่นอนเลย
ตอนนี้บ่ายโมง 45นะคะ ตีเป็นบ่าย 2แล้วกัน เดี๋ยวทุ่มหนึ่งมาเจอกันค่ะ ไปก่อนนะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้1ทุ่มพอดีเลยนะคะ หลังจากที่รันนะคะ แต่งหน้าด้วย Frozen 2 ตัวนี้ของ ustar นะคะ แต่งหน้าไปประมาณ 5 ชั่วโมง หลังจากนั้นหน้ารันก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอกวันนี้สังเกตจากตรงนี้นะคะ จะเห็นไหมคะว่ามันจะเกิดเงาๆขึ้นมาตรงร่องแก้มสองข้างตรงคางนะคะ รันสังเกตเห็นความเป็นคราบตรงนี้ค่ะทุกคน ชัดเจนมากตรงมุมตรงนี้นะคะ ของทีโซนก็เป็นเงาๆ มันก็เกิดความมันขึ้นมาแล้วค่ะ มันอาจจะช่วยปกปิดได้นะ การควบคุมความมันเนี่ยยังไม่ได้อย่างที่เขาเคลมค่ะ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยอะเริ่มมีความมันแล้ว รันเป็นผิวผสม มันจะมันในส่วนของทีโซน แล้วก็ร่องแก้ม แล้วก็คางเป็นหลัก แป้งที่เขาเคลมว่าคุมมันได้ 24 ชั่วโมง รันยังไม่เจอเลยนะ แป้งทั้งเซเว่นเนี่ยยังหาไม่เจอเลยค่ะ ถ้าใครจะใช้ตัวนี้สำหรับควบคุมความมัน มันอาจจะไม่รอดก็ได้ค่ะ คนที่ต้องการที่จะปกปิดนะคะ รันว่าเขาใช้ได้ดีอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้ายังดูเรียบเนียนอยู่เลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ สาวๆผิวมัน ถ้าอยากใช้ลองใช้เลยค่ะ ไม่ผิดเพราะราคาไม่แพงนะคะ สาวผิวแห้งนะคะรันว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ผิวผสมอย่างรันก็ยังใช้ได้นะคะ แม้จะไม่ได้ควบคุมความมันยาวนานถึง 24 ชั่วโมง แต่เขาก็ช่วยปกปิดรอยดำ รอยฝ้ารอยกระบางส่วนได้ ถือว่าทำให้หน้าดูเรียบเนียนและก็สวยค่ะ ตอนนี้รัน 5 ชั่วโมงยังสวยอยู่ รันว่าอีก 3 ชั่วโมงมันก็ยังสวยอยู่นะ ใครสนใจไปหาซื้อได้เลยค่ะ ustar นะคะ มีขายทั่วไปในเซเว่นก็มีขายนะรันไปสืบมาแล้วในเซเว่นใกล้บ้านรันมีขายค่ะ เป็นช็อปของ ustar มีขายที่ท็อปนะคะ มีเซเว่นมีท็อป มีที่ไหนอีกนะ ไม่มั่นใจอ่ะใน Shopee อะไรเงี้ยก็น่าจะมีขายนะคะทุกคนลองไปเสาะหาดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้รันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ RunnStory ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ